กฎที่ทำให้แรงดึงดูดนั้นมันอ่อนแอลง เราพูดถึงแรงดึงดูดในด้านที่มันไม่ work นะครับ นั่นก็คือกฎแห่งความรักบริสุทธิ์นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเราเนี่ยเริ่มต้นจากความรักที่บริสุทธิ์ ยิ่งระดับของความรักที่บริสุทธิ์มากขึ้นเท่าไหร่นะครับ อานุภาพของมันก็ยิ่งแข็งแรงเติบโตแล้วก็รวดเร็วนะครับ วันนี้ก็ได้ชวนให้นักเรียนท่านนี้ได้เข้าถึงพลังความรักที่บริสุทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นพลังที่ดำรงอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล การจะเข้าถึงพลังรูปแบบนี้ได้ เราต้องมีการสั่นสะเทือนของความคิดให้น้อยที่สุด ความทุกข์ความกังวลใจก็ต้องมีให้น้อยที่สุดเช่นเดียวกัน ถ้าเราหมั่นฝึกฝนอยู่เป็นประจำนะครับ และถ้ามีโอกาสได้มา Dialogue Coaching แล้วก็ต่อยอดด้วยการจูนจิตส่วนตัว ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงพลังความรักบริสุทธิ์ นอกจากเราจะได้รับผลแห่งการกระทำที่เราไม่รู้และส่งผลให้ชีวิตของเราเนี่ยต้องเจอความไม่พอใจอยู่เป็นประจำนะครับ กฎแห่งแรงสั่นสะเทือนด้วยความรักบริสุทธิ์นี้ยังช่วยให้เราได้รับผลแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เร็วขึ้นตามจำนวนความเชื่อและความศรัทธาที่เกิดจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ